กันอรรถพันธ์รักษาโควิดหายแล้วหมอให้กลับบ้านมากักตัวต่ออีก 3 วัน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทางด้าน GMMTV ต้นสังกัดของนักแสดงหนุ่มกันอรรถพันธ์ พลสวัสดิ์ได้ออกมาแจ้งข่าวว่าติดเชื้อโควิด -19 ท่ามกลางแฟนคลับที่ส่งความห่วงใยและกำลังใจให้หายไวๆอย่างคับคั่ง ล่าสุดวันที่ 9 กุมภาพันธ์ทาง GMMTV ก็ได้ออกมาร่อนหนังสือแจ้งข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องป่วยโควิดของหนุ่มกันให้แฟนๆได้ใจชื้นกันทั่วหน้า ว่าขณะนี้ผลตรวจร่างกายปกติดีทุกอย่างเชื้อโควิดในร่างกายไม่สามารถแพร่ได้แล้วและอนุญาตให้หนุ่มกันนั้นเดินทางกลับบ้านได้ในวันนี้พร้อมทำการกักตัวอีก 3 วันเพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจของทุกฝ่ายซึ่งทางต้นสังกัดก็ขอบคุณกำลังใจและความห่วงใยจากทุกๆคนที่ส่งมาให้กันอรรถพันธ์ด้วย